เรื่องราวของเส้นทางนักสู้สู่นักเตะแห่งเจลีกวันนี้เราจะพาไปสัมผัสถึงความเป็นตำนานปรัชญาการทำทีมของเฮดโค้ชทีมคอนซาโดเรซัปโปโรอย่างมิเฮโลเปโตวิชที่ต้องบอกว่าหากดูจากโปรไฟล์การทำงานแล้วถือเป็นเรื่องที่พิเศษมากที่เขาเข้ามารับงานคุมทีมนกฮูกแห่งฮอกไกโดและพยายามสร้างตำนานบทใหม่ของตัวเองในทีมเล็กๆทีมนี้ เปโตวิชหรือมิชาเป็นนักเตะชื่อดังพอสมควรในประเทศบ้านเกิดอย่างยูโกสลาเวียเขาเคยค้าแข่งกับเลสตาเบลเกตและโยกไปค้าแข่งในออสเตรเลียกับสตอร์มกราสก่อนจะรับงานคุมทีมต่อเนื่องในปี สองพันสาม ถึง สองพันหก หลังจากหมดสัญญากับสตอร์มกราสมิชาก็โยกตัวเองมาหากินในญี่ปุ่นโดยเริ่มคุมทีมแรกคือซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาในปี สองพันหก และอยู่ยาวกับทีมลูกศรถึง ห้า ปีด้วยกันผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรก่อนที่ในปี สองพันสิบสอง จะเกิดความท้าทายใหม่ขึ้นกับชีวิตเมื่อเขาตัดสินใจย้ายไปคุมทีมที่ใหญ่กว่าและประสบความสำเร็จมากกว่าอย่างอุระวะเรดไดมอนด์อีก ห้า ฤดูกาล แต่ว่าที่เดอะเรสมิชาเองก็ไม่เคยประสบความสำเร็จจนถึงขั้นเป็นแชมป์เจลีกสักทีแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขากลายเป็นที่ยอมรับและเป็นที่รู้จักของแฟนบอลคือปรัชญาในการทำทีมที่เน้นการเล่นที่สนุกยิงประตูต่อเนื่องแม้ว่าเกมรับจะเสียเยอะตามไปด้วยแต่ฟุตบอลของมิชาก็คือฟุตบอลที่มีสไตล์ แม้ว่าฟุตบอลของเปโตวิชจะเป็นฟุตบอลที่เน้นเกมรุกแต่ยังมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือเขาเป็นโค้ชที่ชอบพัฒนาดาวรุ่งและให้โอกาสในการลงเล่นอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นโทโมกิมากิโนะกัปตันทีมอุระวะเรดไดมอนด์ที่เขาเป็นคนผลักดันตั้งแต่ยังเป็นดาวรุ่งโตชิฮิโร่อาโอยาม่าที่เวลานี้ก็เป็นกัปตันทีมซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาก่อนจะเป็น one man club ของสโมสร โดยคนล่าสุดคงจะเป็นโคจิมิโยชิดาวเตะชุด ยู ยี่สิบสาม ของทีมชาติญี่ปุ่นที่ตัวเขายืมมาเล่นกับคอนซาเรซัปโปโรในฤดูกาล สองพันสิบแปด ก่อนจะระเบิดฟอร์มเทพได้สำเร็จ และด้วยปรัชญาฟุตบอลแบบนี้ทำให้การย้ายมาคุมทีมคอนซาเรซัปโปโรสร้างความฮือฮาในวงการลูกหนังญี่ปุ่นได้ไม่น้อยที่สำคัญมิชาพาทีมซัปโปโรไปได้ไกลจนถึงอันดับ สี่ ของตารางเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด หนำซ้ำยังสร้างให้เมสซี่เจชนาธิปสงกระสินโดดเด่นและเฉิดฉายในเจลีกจนติดทีมยอดเยี่ยมในฤดูกาลนั้น แม้ว่าตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาเขาจะไม่ประสบความสำเร็จด้วยการเป็นแชมป์แต่นี่คือบุคลากรสำคัญของวงการลูกหนังญี่ปุ่นที่เต็มไปด้วยปรัชญาการนำทีมและสร้างคนมานักต่อนักแล้วเรามาดูกันว่าหลังจากนี้มิชาจะสร้างใครให้ประสบความสำเร็จในวงการลูกหนังญี่ปุ่นได้อีก